คอร์สเร่งรัดเพื่อความสำเร็จนะครับ 90 วัน เน้นเรื่องพลังจิตภายใน ให้เราสามารถใช้พลังจิตดึงดูดสิ่งที่ต้องการ คุณจะเข้าใจตัวตนสูงสุดของคุณ คุณศรัทธาในตัวเองมากขึ้น จะทึ่งและเชื่อในปัญญาที่สร้างคุณมา โอ้โห คืออัจฉริยภาพเป็นจักรวาล คุณไม่ใช่แค่เกิดมาวันๆแต่คุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่มีคุณค่า โอ้โห และการเรียนในคอร์สนี้จะช่วยคุณตัดขาดจากแผลเก่า 90 วันนี้นะครับ เชื่อมต่อกับแหล่งพลังงาน The Source แล้วก็ ที่สำคัญไฮไลท์คือมีการสอนบริกรรม บริกรรมปุ๊บ ผมก็ตอนแรกเห็นโค้ชตุ๊กตาเขียนว่าบริกรรมคำว่าคาถาเข้ามา <laughs> ไม่ใช่นะฮะ เป็นคำพูดบางคำที่เป็นการสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ ที่ทำให้เรา เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานสูงสุดหรือว่า The Source ปิดท้ายก็คือการจูนจิตนะครับ ในคอร์สนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นนะฮะในวันที่ 29 ธันวาคมนี้ ไลฟ์จูนจิตครั้งใหญ่ ของ โค้ชโจ้และโค้ชตุ๊กตานะครับ 30 31 นะครับ 30 31 ให้ไปฉลองส่งท้ายปีเก่าจะ31 อย่าฉลองเยอะนะครับ อย่าฉลองเยอะ เพราะว่าวันที่ 1 มกราคมมาร่วมกันทำสมาธิกลุ่มสร้างอภิจิตในเวลา ตี 5:30 นะครับ ไม่ใช่ตื่น ตี 5:30 นะฮะ เริ่ม ตี 5:30 นะ <laughs> เราจะเปล่งเสียงบริกรรมสร้างคลื่นความถี่เพื่อผลลัพธ์ใหม่ที่น่าทึ่งที่สุด และวันที่ 5โค้ชตุ๊กตาจะมาไลฟ์ปฐมนิเทศนะครับ จุดไฟให้จิตวิญญาณ โค้ชตุ๊กตาจะมาไลฟ์ 90 นาที หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น วันที่ 5 มกราคมไลฟ์ปฐมนิเทศ แล้วก็จะเริ่มส่งบทเรียนวันที่ 6 มกราคม ปี 66 บทเรียนมีทั้งหมด 11 บทเรียน อันนี้เรียนเป็นคลิปไม่ได้ไลฟ์นะครับ ความยาวต่อคลิปคือ 30-60 นาที เรียนได้ตลอดชีวิต หายใจลึกๆ ชีวิตจะได้ยืนยาว ราคา Early Bird คือ 5,900 บาท ส่วนราคาปกติ ซึ่งผมก็ต้องวงเล็บอีกว่าพิเศษแล้วล่ะ ปกติก็พิเศษมากคือ 9,900 บาท วันที่ 1 ถึง 3 นี้นะครับ คือวันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ ราคา 5,900 จะได้แถม แถม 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 คลิปกระตุ้นจิตใต้สำนึก ดูไปทำไป ดูไปทำไป รับรองว่า โอ้โห คุณจะได้วิธีการฝึกที่แบบ สุดล้ำ วันก่อนโค้ชตุ๊กตาฝึกผมหูน้ำตาไหล โอ้ยกระจาย ผมนี่อึ้งไปเลยนะครับ 1 2 3 ได้คลิปแถม ท่านที่ลงรอบแฟนพันธ์แท้ แฟนยืนยงเลยนะฮะ ติดตามกันมาเรียนกันมา ที่ต้องเรียกว่าแฟนพันธ์แท้เพราะอะไรครับ เมื่อวานนี้เล่นเกมวัดใจ ใครสอบตกสอบผ่านรู้กันเมื่อคืนนี้ จริงๆนั่นแหละคือการสอบในชีวิตจริง เพราะว่าพอเริ่มต้นไลฟ์เท่านั้นแหละ สัญญาณกระตุกภาพหาย โค้ชตุ๊กตาก็ต้องสอบ ผมก็ต้องสอบทุกคนก็ต้องสอบนี่แหละคือบททดสอบของชีวิตเล่นจริง ทำจริงเมื่อวานนี้นะครับทั้งหมดไลฟ์ทั้งหมด4รอบ ครั้งแรกเห็นคนเข้ามาดูพีคสุดสัญญาณหลุดไปเอาละเริ่มลุ้นละเอ้ย ใกล้เคียงไว้ใกล้เคียงบางคนหาไม่เจอหาทางเข้าไม่เจอ มีพี่ท่านหนึ่งส่งข้อความมาเลยบอกราคามาเลย <laughs> บอกราคาบอกพี่ใจเย็นๆพระเจ้าสร้างโลกจะต้องใช้เวลา7วันมันมีกรรมวิธีนะครับพี่นะใจเย็นๆนิดนึง จะเจียวไข่พี่จะไข่ <laughs> ทั้งหมดมันมี1 2 3 step นิดนึงลุ้นไม่ไหวแล้วมันหลายรอบแล้วหลุดหลายรอบแล้วบอกราคามาเลยใจเย็นครับใจเย็นนะ เข้าใจพวกเราพอต่อรอบ2หลุดอีก โอ้ตุ๊กตาก็จะหายใจลึกหายใจยาวๆแล้วผมก็ อะไรเนาะตรงเนี้ยฝนตกแรงมาก พอรอบที่3ผมเริ่มทำใจแล้วรู้แล้วไงตอนนั้นรู้แล้วว่า <laughs> ข้อสอบมาแล้วไอ้พวกเราฝึกฝนจิตน่ะกะไว้ประมาณนึงว่า ถ้าข้าฝึกฝนจิตมาจนระดับนี้แล้วเนี่ยขอให้ลูกเจอแต่สิ่งราบรื่นตลอดไปโอ้โห นะฮะแล้วฝึกจิตมาก็เพื่อจะรับมือกับสภาวะการแบบนี้ พอรอบที่3ผมรู้เลยว่า นี่คือกระบวนการคัดกรองของพระเจ้าแล้วใครที่ฝึกในคอร์ส30วันมา ฝึกแบบไม่ใช่นับจำนวนวันให้ครบ ฝึกแบบจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆฝึกแบบลูกยอมแล้วยอมศิโรราบแล้วกูไม่ดื้อแล้วพอครั้งที่3ผมเลิกส่งลิงก์แล้วผมไม่ส่งลิงก์แล้วรู้แล้วนี่คือเกมวัดใจแล้วใครที่จะได้สิ่งที่แบบมัน มีช่วงเวลานะมีช่วงเวลาเฉพาะ มันเป็นเกมของคุณค่ามันต้องคนใจถึงคนวัดใจ ใจไม่ถึงก็มาเล่นรอบใหม่ไม่ต้องเขย่าขวัญไม่ต้องรอนานก็เพิ่มมูลค่าคุณค่าเราจะได้เพิ่มเราจะได้รู้ว่าต่อไปต้องอดทนมีบางท่านพลาดมาหลายรอบ ตั้งแต่รอบพิเศษหลับก่อน พอมาครั้งที่2พิมพ์ CF แล้วไปหลับลืมโอน พอเช้าอีกวันหนึ่งราคาขึ้น <laughs> ราคาขึ้นเหมือนตั๋วเครื่องบินนะครับคุณลืมเขาไม่ว่า พอเช้าวันหนึ่งถ้าคุณต้องการจะไปจุดหมายปลายทางจริงคุณก็ต้องจองตั๋ว แล้วก็จำให้ได้ว่าควรทำอะไรเนี่ย คือการเรียนการสอบของจริงและท่านนี้หลายท่านเลยคราวนี้แบบโอ้โค้ชตุ๊กตาผมดีใจโอ้เนี่ย พี่คนนี้ในที่สุดก็ทันนี่คือวิวัฒนาการของชีวิต นี่คือการยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองกับเรื่อง เล็กๆน้อยๆสอนทุกเรื่อง เอามาบอกทุกเรื่องนะครับมีหลับก่อนหลับหลัง <laughs> บางท่านก็ส่งข้อความมาอันนี้น่าเห็นใจจริงๆอยู่ต่างประเทศผมก็บางทีก็นึกไม่ถึงว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกลูกค้าเรานะทั่วโลก บางทีเราเปิดคอร์ส ไหลพูดไหลไปถึง 4 ทุ่มกว่า 5 ทุ่ม ลืมนึกไปว่าโค้ช 5 ทุ่มของประเทศไทยที่นี่ ตี 2 ถูกไม่ไหวถูกหลับ ขอเร็วกว่านี้ได้ไหมอันนี้สมเหตุสมผลนะวิวัฒนาการของเราก็ต้องทำมาเมื่อวานดีใจมากหลายท่านทันท่านที่ไม่ทันหรือ C ไว้ F ไว้แล้วลืมแล้วหลับไม่เป็นไรครับนี่บทเรียนชีวิตสอบตกมันไม่มีอยู่จริงคนที่สอบตกมีอย่างเดียวในเรื่องจิตวิญญาณคือไม่ลุกขึ้นมาแก้ตัวนี่ตกถาวรเลยเพราะคุณเลือกเองที่จะตก ไม่มีใครทำให้คุณสอบตกแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะลงคอร์สทุกเรื่องผมเองก็ต้องไปลงทะเบียนเรียนกับตรงนั้นตรงนี้เหมือนกัน ผมสอนเรื่องซิกจาไปแล้วในวิชาเศรษฐี2ใครทำบ้าง แบ่ง 10% ไว้เรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหานี้เลย อยากลงคอร์สไหนมีเงินเรียนตอนนี้ ผมมีเงินเรียนในคอร์สที่ผมอยากเรียนเสมอทุกเดือนไม่เคยขาดผมมีเงินอยากซื้อหนังสือที่ผมอยากซื้อเสมอทุกเดือนไม่มีขาด เพราะระเบียบวินัยสร้างจากจิตถ้าจิตคุณไม่ flow ระเบียบวินัยอย่าหวัง ซื้อหนังสือ planner ซื้ออะไรมาต่อให้มันสวยแค่ไหนสุดท้ายคุณก็เก็บไว้ฝุ่นขึ้นไม่เคยมี plan ไม่เคยเขียนเพราะอะไรฝึกที่จิตก่อน อย่าไปหวังให้หนังสือมาฝึกเราเรารู้แล้วต้องมาสอนตัวเองเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมา การจูนจิตคืออะไรนะครับ การจูนจิตคืออะไร นั่นสิครับ <laughs> นั่นสิครับ การจูนจิตคืออะไร ถ้าพูดแบบที่ผมเข้าใจนี่ผมก็จะ จูนแล้วก็พูดเลย อยากฟังแบบโค้ชเข้าใจค่ะโอเค เอา จูนจิตคืออะไรแบบที่ผมเข้าใจแล้วกันและอย่างที่สองเอาแบบที่อยากให้พวกเราเข้าใจก็จะพูดประมาณให้พวกเราเข้าใจ ว่าวิธีเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงมันน่าจะดู work กว่านะครับการจูนจิตมันคือ การปรับสภาพจิต ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเริ่มต้นตั้งแต่ครอบครัว เพื่อนที่เราคบโรงเรียน สถานที่ที่เราทำงาน แล้วสุดท้ายเราก็เลือกคนที่เราจะเป็นคู่ชีวิต นี่คือสิ่งแวดล้อมเราจะเรียนเก่งแค่ไหนเราได้เกียรตินิยมระดับไหนก็แล้วแต่แต่โดยทั่วไปแล้วมนุษย์ที่ไม่ได้ฝึกฝนจิต จะถูกสิ่งแวดล้อมกลืนเข้าไป ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตการเลือกสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกว่าอภิจิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่มีใครพูดถึงเรื่องการเลือกสิ่งแวดล้อมถ้าจะพูดลึกลงไปอีกสิ่งแวดล้อมมันถูกกำหนดมาตาม intention ในจิตวิญญาณ ก่อนที่เราจะเกิด อยากให้เราเข้าใจพลังงานของจิตวิญญาณในรูปแบบของการทำงานแบบระบบอัตโนมัติ เรียกว่าเป็นอัลกอริทึม มีใครสักคนหนึ่ง กำหนดเหตุปัจจัย จัดกลุ่มค่าพลังงานต่างๆให้มีปฏิสัมพันธ์กันให้มีแรงดึงดูดกันให้มีแรงผลัก จักรวาลมีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลักโลกและดวงจันทร์และดาวทั้งหลายมีระยะห่างที่เหมาะสม มีการเคลื่อนรอบกันและกันเป็นระบบสุริยะจักรวาล ระยะห่างนั้น มันมีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลักที่เหมาะสม มันทำให้ สิ่งต่างๆไม่ชนกัน เราอาจจะเข้าใจว่าการทิ้งหรือการผลัก เป็นความเกลียดชังเป็นการไม่เอาเป็นการปัด และเราก็รู้สึกว่าแรงดึงดูดคือความรัก ดึงดูดสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบขึ้นมาความเป็นจริงนั้นทั้งแรงผลักและแรงที่ดึงดูดนั้นพลังงานสองอันเนี้ยทำงานแบบกลมกลืนกัน กลมกลืนจนไม่มีเกลียดและไม่มีรัก ก็เหมือนชีวิตเรา เราต้องมีศิลปะในการใช้ชีวิตก็คือผลักตัวเราออกมาจากสิ่งแวดล้อมที่โคตรชอบเลย แต่ไม่สอดคล้องกับผลลัพธ์ คุณเห็นความย้อนแย้งไหมโคตรชอบเลยแต่ไม่สอดคล้องกับผลลัพธ์แต่คนส่วนใหญ่ที่ถูกแรงดึงดูดไอ้ที่ถูกสิ่งแวดล้อมกลืนเข้าไป ไม่รู้จัก intention ไม่รู้จักเจตนารมณ์ จะถูกกลืนเข้าไป ด้วยสภาวะที่ ไม่เกลียดก็ชอบแต่ทั้งหมดก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้น อย่างเราทำงานที่ออฟฟิศก็มีทั้งคนที่เกลียด มีทั้งคนที่เราชอบ แต่ทำไมเราอยู่ออฟฟิศนี้ตั้งนานทั้งที่เราก็บอกว่าเงินเดือนน้อยนู่นนี่นั่นทั้งหมดก็บ่นไปเรื่อยจนเกษียณก็ออกมาเพราะมันต้องออกแล้ว แสดงว่าเราชอบที่อยู่ตรงนั้น ส่วนการบ่นนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเพราะเราชอบที่จะบ่น <laughs> ถ้าพูดเรื่องเราไปอีกก็คือเราหา intention ของเราไม่เจอเราหาเจตนารมณ์ของเราไม่เจอ เจตนารมณ์ที่เราจะได้ดิบได้ดีนั้นมันไม่เคยพ้นไปจากเรื่องของเงิน มันไม่เคยมองอะไรที่ได้เหนือกว่าเงิน มันไม่เคยสัมผัสความสุขที่คิดไม่ออกว่าความสุขแบบไหนที่มันไม่ต้องใช้เงิน หรือใช้เงินน้อยที่สุดอันนี้ผมไม่ปฏิเสธเงินขอให้เข้าใจตรงกันเดินกับโค้ชตุ๊กตาขึ้นมาที่คอนโด ผมก็เห็นโค้ชตุ๊กตา ยืนหยุดแล้วก็มองขึ้นไปบนฟ้าผมก็นึกว่ามองกิ่งยอดไม้มีชะนีลิงค่ากอะไรมาเกาะหรือเปล่าโค้ชตุ๊กตาก็บอกว่ามองดูพระจันทร์ และเธอก็ตั้งคำถามว่า พระจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองใช่ไหมพี่ พระจันทร์อาศัยการสะท้อนของดวงอาทิตย์และดวงอาทิตย์ต้องมีพลังแรงแค่ไหน ถึงขนาดที่พระจันทร์สามารถสะท้อน พลังของดวงอาทิตย์ลงมาส่องสว่างยามค่ำคืน ให้กับโลกมนุษย์ยังพอได้มีแสงลิบหลีลิบหลี แม้แต่ในคืนเดือนมืดมิดก็ยังมีแสงมันไม่ได้มืดทั้งหมดเลยนะครับมันก็ยังมีแสงจากดวงดาวที่สะท้อนมา พลังงานที่มองไม่เห็น ที่ยึดโยงสิ่งต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนั้น เป็นพลังงานที่มันไม่มีชื่อเรียก แต่ถ้าเราจะเรียก ในแบบที่ทำให้มนุษย์เข้าใจ เรียกว่าเป็นพลังงานความรักและเมตตา เพราะมีความรัก จึงทำให้ดวงดาวทั้งหมดมีระยะห่างที่ไม่ชนกันไม่เกิดภัยพิบัติ ทำให้จักรวาล ดำรงอยู่ได้ ดังนั้นการสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างจึงต้องสร้างด้วยความรัก ส่วนที่เราบอกว่าต้องทิ้งตัวตนเดิม คุณจะทิ้งได้อย่างไรในเมื่อคุณยังไม่รู้จักตัวเองเลย แม้แต่ตัวเองที่เป็นปัจจุบันนะคุณยังไม่รู้จักเลย ส่วนเป้าหมายที่อยากจะไปก็รู้จักแค่เงิน มากกว่าเงินไม่รู้จัก